เสียน้ำตา เรียนโขนต้องอดทน น้องดินลูกชายเอกกัปตัน เรียนโขนงานนี้มีเสียน้ำตา ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิง ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวเอกบุษกร และกัปตันภูทะเนศ ซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันแล้วหนึ่งคน อย่างน้องดินที่เผลอแป๊บเดียว โตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดแม่เอกได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่ลูกชายน้องดินไปเรียนโขน ซึ่งต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก โดยแม่เอกได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เรียนโขนต้องอดทน ถีบเหลี่ยมแต่ละทีก็ต้องเสียน้ำตา แต่พี่ดินของเราก็ยิ้มสู้ค่ะ พี่ดินเรียนโขนมาเกือบครบ1 ปีแล้วค่ะ มีพัฒนาการขึ้นเล็กน้อยจี๊ดเดียว 555 เพราะโขนเป็นศิลปะที่ยากมากๆค่ะ ยิ่งตอนนี้คุณครูเริ่มจะสอนแม่ท่าโขนลิงให้กับเด็กๆ ต้องบอกว่านับถือใจน้องๆทุกคนเลยค่ะ เพราะต้องมีสมาธิสูงมากๆ ทั้งจำท่าทั้งฟังจังหวะไม้เคาะ และที่สำคัญเมื่อยมากๆด้วย และเด็กๆทุกคนก็ตั้งใจอย่างสุดความสามารถที่อายุเขาจะทำได้แล้วค่ะ ปรบมือให้ดินและเพื่อนดินทุกๆคนนะคะ ส่วนพี่ดินของเรายังต้องฝึกฝนอีกเยอะค่ะ รวมถึงต้องฝึกสมาธิด้วย ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่อดทนและใจเย็นกับเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ